สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูอ๋อก็มีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ สำหรับการทดลองในวันนี้ คุณครูอ๋อจะพาเด็กๆมาทำฝนกันดีไหมคะ แต่ฝนของครูอ๋อจะไม่เป็นสีขาวเหมือนที่เด็กๆเห็นกันนะคะ ฝนของครูอ๋อจะเป็นสีรุ้งค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะชมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทดลองกันเลยดีไหมคะ โอเค ไปเลยค่ะ
การทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องฝนสีรุ้ง อุปกรณ์ในการทดลอง หนึ่ง สีผสมอาหาร สอง น้ำมันพืช สาม น้ำเปล่า สี่ แก้วน้ำใส ขั้นตอนการทดลอง เทน้ำเปล่าใส่แก้วน้ำใส จากนั้นให้นำน้ำมันพืชเทใส่ลงไปในแก้วน้ำเปล่า และค่อยๆหยดสีผสมอาหารลงไปทีละหยด เลือกสีตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ และเด็กๆสังเกตสีผสมอาหารในแก้วน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าสีผสมอาหารที่เราหยดลงไปค่อยๆกลายเป็นเส้นๆคล้ายสายฝน สาเหตุน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ เพราะเป็นสารคนละประเภทกัน จึงไม่สามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ แต่สีผสมอาหารสามารถละลายในน้ำได้ จึงทำให้สีผสมอาหารค่อยๆหยดลงมาจากชั้นน้ำมันไปสู่น้ำนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทดลองในวันนี้นะคะเด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ทำที่บ้านได้เลยค่ะแต่เวลาที่เด็กๆหยดสีลงไปนะคะเด็กๆค่อยๆหยดเบาๆนะคะเด็กๆอย่าบีบแรงนะคะถ้าเด็กบีบแรงเกินไปนะคะสีก็จะไปนอนอยู่ที่ก้นแก้วนะคะเราก็จะไม่เห็นการตกของฝนนะคะและเด็กๆพยายามหยดสีให้กระจายนะคะพยายามหยดให้กระจายอย่าหยดในที่เดียวกันนะคะ และในสัปดาห์หน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเด็กๆมารอติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย